มันต้องไปกดอีกแล้ว มันแยกกันแล้วนะ
น้อง ไม่มันก็อัดอยู่ให้
มันไม่ชัด มัน
นู่น น้องจ๋า
ตอนนี้ ยังนั่งไม่ได้เลยดูดิ
น้องลูกน้อง เออหนูน้อง ธัญญาเห็นน้องไหม
เดี๋ยว
ใครวะ
มาก
น้อง น้องน้องฉาน
เลยยังนั่งไม่ได้เลยตอนนี้
น้องฉานปะดูดิ น้องอ่ะเนี่ย เอ๊ะ น้อง หน้าฉานน้องหน้าฉาน
ยังนั่งไม่ได้เลย
น้องนั่งฉานเปล่าเนี่ย น้อง น้อง น้องเนี่ยน้องน้องฉาน <laughs> น้องน้องฉานป่ะลูก
<laughs> เอาวาง
น้อง น้องไงลูก น้องหน้าฉาน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เอ้ยขี้แย อ๋อน้องไม่ร้องเลย น้องไม่ร้องเลยเนี่ยร้องไห้ไม่ได้เรื่อง ย่าไม่ได้เรื่อง
เพิ่มไฟ <laughs>
ดูน้องนางฉานนู่นดูน้องนู่น น้องดูน้องน้องหนูใครเป็นน้องหนู น้องหนูนางฉาน ไม่เอาแล้วมั้ง อ่ะไม่เอาแล้วอ่ะพอแล้ว